ซื้อ iPhone 12 เลย หรือว่ารอ iPhone 13 ดี คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดให้เหตุผลต่างๆ ที่เป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจค่ะว่าควรซื้อเลย หรือว่าควรจะกลั้นใจรออีกสักนิดหนึ่งสวัสดีค่ะพบกันกับช่องโฟกัสนะคะใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับ iPhone 13 ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ ซึ่งทำให้หลายๆ คนเกิดความลังเล ยิ่งถ้าสำหรับคนที่กำลังจะซื้อมือถือใหม่นะคะ ก็คงแบบคิดหนักสุดๆไปเลย เอ๊ะฉันควรจะซื้อ iPhone 12 เลยดี หรือว่าฉันจะควรรอ iPhone 13 ต่อไปดีนะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดให้เหตุผลต่างๆ ที่เป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจค่ะว่าควรซื้อเลย หรือว่าควรจะกลั้นใจรออีกสักนิดหนึ่งใครที่ชอบฟังอัปเดตข่าวสารไอทีเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ คนละหนึ่งทีเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารกันนะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ โดยรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยก็ยังคงมีความเชื่อว่าจะมีอยู่ 4 รุ่นเหมือนเดิม โดยข้อมูลภาพต่างๆที่หลุดออกมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการเลื่อนของรูลำโพง speaker ที่เราไว้คุยโทรศัพท์เนี่ยเอาไปไว้ด้านบนค่ะทำให้ตัวรอยบากเนี่ยมีขนาดเล็กลง ส่วนด้านหลังของกล้อง 13 Pro และ 13 Pro Max จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รวมถึงความนูนที่มากเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ เป็นการบอกแบบนัยๆหรือเปล่าคะว่าแบบจะมีการอัปเกรดในตัวของฮาร์ดแวร์ที่ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมค่ะ ทั้งในแง่ของเรื่องสเปคกล้องที่จะช่วยให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้สวยขึ้น แล้วก็โปรขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่ส่วนการดีไซน์ในมุมอื่นๆเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ของ iPhone อยู่ดีนะคะอ๋อแล้วใครที่กำลังมองหาซื้อฟิล์มกระจกกันรอยดีๆ อย่างโฟกัสอยู่เนี่ยคุ้มค่าเกินราคา ฟิล์มกระจกกันรอยโฟกัสคือคำตอบค่ะคำตอบมีอยู่หนึ่งเดียวค่ะ ก็คือฟิล์มกระจกกันรอยโฟกัสนั่นเอง กลับมาในส่วนของสเปคกันค่ะ แน่นอนว่า Apple เนี่ยเขามีการอัปเกรดอยู่ทุกๆปี อย่าง iPhone 12 ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ใช้ A14 Bionic ซึ่งข่าวลือเนี่ยออกมาบอกว่าในส่วนของ iPhone 13 เนี่ยเขาก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น A15 Bionic เหมือนกันค่ะ รวมถึงพวก Neural Engine ก็จะพัฒนาแบบก้าวกระโดดด้วยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าคงจะต้องเร็วแรงทะลุมิติอย่างกับ Fast Furious กันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องฟีเจอร์นะลือกันว่ากล้องหลังจะสามารถถ่ายวิดีโอได้แบบหน้าชัดหลังเบลอ แต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเขาก็ทำมาได้แบบสักพักแล้วก็ต้องคอยมาดูกันนะคะว่า Apple เนี่ยจะงัดที่เด็ดอะไรออกมาให้เจ๋งกว่าคนอื่นเขา และมีการคาดการณ์ว่าในส่วนของฟีเจอร์ อาจมีการแบ่งแยกระหว่างกัน อย่าง iPhone 13 และ iPhone 13 Pro ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะ เช่น iPhone 13 จะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง แล้ว iPhone 13 Pro จะมีฟีเจอร์อะไรพิเศษขึ้นมาอีก และอีกสิ่งหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวลือตั้งแต่เขาเปิดตัวมา นั่นก็คือฟีเจอร์โปรโมชั่นรองรับการ refresh rate 120 Hz ที่ทำให้หน้าจอเนี่ยเขามีความลื่นไหล แล้วก็แบบมีความ smooth มากขึ้น ซึ่งฟีเจอร์นี้อยู่ใน iPad Pro ทุกรุ่น เอาจริงๆข่าวลือเนี้ยมีมาตั้งแต่ iPhone 12 เปิดตัวแล้วนะ มันก็เลยทำให้แบรนด์อื่นรุ่นอื่นเนี่ยเขาก็ทำ 120 Hz กันหมดแล้ว แต่ตัวต้นข่าวลืออย่าง iPhone 12 ที่ตอนนั้นที่มันจะออกมาเนี่ยคือแบบเงียบกริบอะไรอย่างนี้ เพราะว่า 13 ต้องมาแล้วนะ ประเด็นต่อมาก็คือการปลดล็อกหน้าจอ ก็คือเนื่องในสถานการณ์แบบนี้หลายๆคนอ่ะก็คงอยากให้มีฟีเจอร์แบบสแกนลายนิ้วมือออกมาอีกนะคะ เพราะว่าแบบใส่แมสอะเธอเวลาแบบจดจำหน้าฉันจะต้องดึงแมสลงอย่างเงี้ย แล้วแบบอันตรายเนาะเสี่ยงอยู่จับนู่นจับนี่มาจับแมสเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์ก็กระไรอยู่ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าโอกาสเนี่ยมันมาน้อยมากๆ เพราะ iPhone 13 เนี่ยก็ยังสแกนหน้าเหมือนเดิมค่ะ ถอดแมสวนไปสิคะทุกคนเศร้า พูดไม่ได้เลยนะในเรื่องของราคาเนี่ยงั้นก็ไม่พูดแล้วกันเนาะ หลายๆคนนะคะก็คงจะเห็นว่าฟีเจอร์เนี่ยมันเยอะขนาดนี้ จะแพงกว่าเดิมหรือจะถูกลงกว่าเดิมนะมองโลกในแง่ดีเนาะ แอบคาดหวังมาด้วยเนาะว่าต้องถูกลงกว่าเดิม แต่ตามข่าวลือนะคะ เขาบอกมาว่าราคาเท่าเดิมค่ะ อย่างในปีที่แล้วนะคะ iPhone 12 เนี่ยเปิดตัวมาที่ 29,900 บาท iPhone 13 ก็อาจจะกลับมาเปิดในราคาประมาณนี้ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะกับคำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าซื้อ iPhone 12 เลย หรือว่ารอ iPhone 13 ดี ตามตรงนะคะ คือเราต้องเช็คว่าเราอยากได้ประสิทธิภาพประมาณไหน ใครยังไม่ได้รีบใช้งานมือถือ หรือว่าแบบมือถือยังไม่ได้พังอะไรแบบเนี้ย หรือว่าแค่ใช้ฟีเจอร์แบบทั่วไปดูหนังฟังเพลงดู YouTube อะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกว่า iPhone 12 ก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ ไม่ต้องรอ iPhone 13 ก็ได้ เพราะบางฟีเจอร์ของ 12 เนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้รีดได้ดึงมันออกมาใช้เนาะ และยิ่งถ้ามีการเปิดตัวของ iPhone 13 ขึ้นมาแล้วเนี่ย iPhone 12 เราคิดว่าน่าจะมีการลดราคาลงประมาณ 2-3,000 เลยทีเดียวค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้น ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามเอาไว้ได้ ถ้าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันที่ข้างล่างได้เลยนะคะมีโฟกัสก็ต้องไปแล้วค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย